อยู่ในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว realme GT Neo สาม Naruto Limited Edition มีแค่ ห้าพัน เครื่องในโลกเท่านั้น ใครที่เป็นสาวกนารุโตะห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่านี่คือการ collaboration ระหว่าง realme กับ Naruto จนเกิดเป็นรุ่นพิเศษอย่างที่บอกไปเลยคือ realme GT Neo สาม Naruto Limited Edition นะคะ ตัวนี้เขาก็มีแค่ ห้าพัน เครื่องอย่างที่บอกเลย เพราะฉะนั้นก็คือเป็นบุญมือมากที่แบบได้จับได้สัมผัสมาแกะกล่องให้ทุกคนในวันนี้นะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะจะมีการนำ character ของนารุโตะมาใส่ในเครื่องแบบไหนบ้าง เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูกัน ไปเริ่มเลย ดีไซน์กล่องนะด้านหน้าก็คือเขียนชัดเจนนะเป็น realme X Naruto แกะกล่องออกมาเลย อ้าว อ๋อ อยู่นี่ ตั้งกันมาก่อนแล้วสิ่งที่เปิดมาเจออย่างแรกเลยนะคะคือ กระบอกน้ำขนาด สาม ลิตร ไม่ใช่นี่คือม้วนคัมภีร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์นะที่มันอยู่ในเนื้อเรื่องของนารุโตะนะคะเขาออกแบบมาเป็น packaging ยิ่งใหญ่อลังการเบอร์นี้เลยนะ ในตัวของม้วนคัมภีร์ก็จะมีสลักคำว่า realme และนารุโตะอีกเช่นเคยค่ะไว้ที่บริเวณหนังเทียมนะ เราสามารถแกะออกได้ไหมลองดูกันไหมชึบชึบชึบ มันแกะออกได้ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็สามารถกางม้วนออกมาแบบนี้ได้เลยเลิศอยู่นะ แต่ว่ามองไปแล้ว <laughs> ว่างเปล่าเชียวคุ้นๆนะ โอเค เราม้วนคัมภีร์เราเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามัน <laughs> มันว่างเปล่าเหลือเกิน เสียดายเนาะ ถ้าเกิดมีกิมมิกอะไรใส่ไว้ที่แผ่นหนังสักหน่อยมันก็คงจะแบบ เออดูโอเคอะดูแบบเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรไข่อีสเตอร์ก็จะ work นะ ถ้ามันมีแบบอักขระอะไรซ่อนๆไว้อยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าเท่านี้ก็ถือว่าเก๋มากปาเราเก็บมันกลับไปก่อน แล้วเรามาหาทางเปิดหาสมาร์ทโฟนกันดีกว่า
Okay.
ชึง
ฝั่งนู้น
มุกมุกมุกได้เวลาเปิดเผยโฉมของรุ่นพิเศษนี้แล้วนะคะเราเปิดเปิดฝามาอย่างนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันมีหมุดเล็กๆให้เราดึง โอ้ เก๋มาก ออกแบบมาดีมาก เป็นทรงกลมก็จริง แต่เขาทำให้มันกระชับอยู่กับตัวของ packaging ออกมาได้ดีมากๆนะคะเราแกะมันออกมา มือไม้สั่นทั้งหมดพามพา และนี่ก็คือตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลอุซึมากินารุโตะนะคะ ก็คือเป็นตระกูลของนารุโตะนั่นแหละ เป็นสัญลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ ที่อยู่ตามเนื้อเรื่อง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าจ้าดาเราดูของข้างในก่อนไหม ข้างในก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน
Okay.
ระวังไว้แต่น่าสนใจคือตรงนี้ นี่คือเข็มจิ้มถาดซิม ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ของหมู่บ้านโคโนฮะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ตัวเอกนะคะหรือว่านารุโตะเราเนี่ยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ที่เอามาใส่ทำเป็นเข็มจิ้มถาดซิมแบบนี้ด้วย เก๋อะต่อมาก็เป็นเคสใส เป็นเคสใสแบบธรรมดาเลย ก็เป็นเคสใสที่มันจะมีความออกเทาๆขุ่นๆนิดนึงอะไรเงี้ย เป็นแบบธรรมดาไม่ได้มีลวดลายอะไรพิเศษ มาดูอะแดปเตอร์กันบ้างอะแดปเตอร์ก็จะมีความเป็นนารูโตะมาแล้วเห็นไหมว่าจะมีการใช้สีที่เป็นสีส้ม ซึ่งก็เป็นสีประจำเสื้อผ้าของนารูโตะนั่นแหละ บวกกับสีดำเอามาตัดกัน ก็จะดูมีความเป็นอัตลักษณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ มีความเป็นรุ่น limited เนาะ และก็สายชาร์จ สายชาร์จตัวนี้เป็น ยู เอส บี C to ยู เอส บี C ด้วย ซึ่งถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยสายชาร์จเขาจะเป็นสีขาว แต่พอเป็นรุ่นพิเศษปุ๊บสายชาร์จจะเป็นสีดำ แล้วก็เห็นไหมว่ามันจะมีตัวของสีส้มเนี่ย เป็นจุกสีส้มติดอยู่ที่บริเวณขอบขอบด้วย ก็เหมือนเหมือนกันเลย เหมือนกับตัวอะแดปเตอร์เลย จะมีความเป็นสไตล์สีสันเสื้อผ้าของนารูโตะที่เขาใส่เป็นยูนิฟอร์มของเขาอะนะ แล้วก็ถึงเวลาเปิดเครื่องกันแล้วนะคะทำทะระรำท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 ำได้แล้วนี่ โอ้โห สีส้มเขามันส้มแบบจี๊ดจ๊าดมากก็คือ จะเห็นได้ว่าธีมหลักของฝาหลังเนี่ยจะเป็นสีส้มกับสีดำซึ่งก็คืออย่างที่เราบอกไปตอนแรกคือสีเสื้อผ้าของนารูโตะเขาที่จะเป็นสีส้มเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็มีตัดด้วยสีดำฝาหลังก็จะเป็นแบบมันวาวเป็นประกาย แต่ก็ไม่ติดรอยนิ้วมือง่ายนะ รู้สึกว่าจับถือแล้วนุ่มมือดี บริเวณตรงกลางนี่จะเห็นเป็นสัญลักษณ์ก็คือเป็นตราประจำตระกูลของนารูโตะนะคะ ก็คือมีการเอาสัญลักษณ์ตัวนี้มาใส่ไว้ที่ฝาหลังด้วย พอไล่ขึ้นมาเราจะเห็นสัญลักษณ์สามขีดตรงนี้ก็คือคุ้นๆไหม มันคือหนวดที่อยู่บริเวณใบหน้าของนารูโตะ มันเป็นหนวดของจิ้งจอกเก้าหาง ซึ่งถูกผนึกไว้โดยพ่อแม่ของนารูโตะนะคะตามเนื้อเรื่อง ก็มีการเอาตัวหนวดของจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยมาใส่เป็นเอกลักษณ์อยู่ที่ฝาหลังด้วย ก็ต้องบอกว่าเขาเก็บรายละเอียดดีมากอยู่นะ ทีนี้เราไล่ขึ้นมาด้านบนจะเห็นว่าบริเวณโมดูลกล้องก็เป็นพื้นที่โมดูลขนาดใหญ่เลย จะเป็นสีที่มองด้วยตาเนี่ยเหมือนเป็นโลหะนะ แต่พอจับสัมผัสก็จะมีความเป็นพลาสติกที่ดูพรีเมียม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่ามันคือผ้าคาดหัวของนารูโตะ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้จำได้ไหมมันคือสัญลักษณ์ตราประจำหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีจุด สาม จุดก็เป็นเหมือนตัวที่หมุดที่ปักอยู่บริเวณผ้าคาดหัวของนารูโตะ ก็เหมือนเป็นการจำลองผ้าคาดหัวเนี่ยมาใส่ไว้ที่ตัวฝาหลังด้วยเลย คือโดยรวมเรื่องดีไซน์ออกแบบมาดีมาก ออกแบบมามีความเป็นนารูโตะเลย ถือว่าใครที่ชื่นชอบนารูโตะเนี่ยจะต้องถูกใจน่าสะสมมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้ โอเค เมื่อมองลึกเข้ามาจะเห็นว่าในโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า realme กับนารูโตะอยู่ข้างในอีก มันจะถูกแทรกอยู่ในแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะ และด้านบนก็จะเป็นตัวของการแกะสลักนะคะ เป็น License by พี ซี ก็คือเป็นการยอมรับว่าซื้อลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องด้วยค่ะ เราเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า ทีนี้ตัวหน้าจอเปิดออกมาปุ๊บเป็น wallpaper ลายลิขสิทธิ์ของนารูโตะเขานะคะ รวมไปถึงตัวไอคอนต่างๆ ก็เป็นลายพิเศษด้วยไม่เหมือนลายทั่วๆไปค่ะ ทั้งหมดก็คือเป็นธีมนารูโตะ ต้องบอกว่าสีสันสวยสดใสน่าใช้งานมากๆ ใครเป็นแฟนนารูโตะจะต้องชื่นชอบสิ่งนี้อย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้ก็อ่ะเป็นการแกะกล่องให้ได้ดูกันนะคะ รุ่นพิเศษว่ามีอะไรบ้าง ดีไซน์เป็นยังไงนะคะ และย้ำกันอีกครั้งว่าเขามีแค่
Okay.
ห้าพัน เครื่องเท่านั้นในโลก และที่สำคัญคือเขาไม่เข้าไทยนะจ๊ะ ใครที่ชื่นชอบรุ่นนี้ก็อาจจะต้องพยายามกันนิดนึงเพราะว่าของแรมากจริงๆค่ะส่วนคลิปนี้เราก็เอามาแกะกล่องให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างทั้งดีไซน์การออกแบบจากส่วนตัวดีมก็รู้สึกประทับใจนะรู้สึกว่ามันสวยงามแล้วก็ใครที่ชื่นชอบนารุโตะหรือว่าเป็นแฟนนารุโตะเนี่ยคุ้มค่าแก่การสะสมแน่นอนถ้าสามารถหาได้สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะไม่มีอะไรละบ๊ายบาย